ร่วมกระจายข่าวโดย น้ำผลไม้ดีโด ไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
รู้นะว่ายังดูข่าวกันไม่จุใจ งั้นมิ้งจัดข่าวนี้ให้ได้อัปเดตกันต่อเลยค่ะ
ด้านพี่หนูแหม่มเมียฝรั่งก็ยังอกสั่นขวัญแขวนไม่หาย หลังจากถูกโจรเข้ามาขโมยรถไปแบบชิวๆ ส่วนเมียตลาดสาวหนิงปณิตาก็เจ็บตัวจากการลื่นล้มหน้าห้องน้ำจนกล้ามเนื้ออักเสบที่คอ เออแต่งานเนี้ยพี่หนูแหม่มกับสาวหนิงก็ใจชื้น เพราะมีกำลังใจจากเพื่อนร่วมงานเพียบ
ใช่มีให้กำลังใจทุกคนไม่อยากได้ดอกไม้ค่ะ เพราะไม่อยากให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แต่คุณนิดบอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น จริงๆต้องบอกว่าเรายังโชคดีมากที่ที่เราไม่ต้องแบบรู้สึกได้ยินเสียงอะไรแล้วโผล่ลงมาดูเขามีปืนหรือเปล่ามีอาวุธหรือเปล่าเราไม่มีทางรู้ แต่อย่างน้อยเนี่ยพวกเราก็ยังยังไม่ได้เป็นอะไรทุกคนในบ้านปลอดภัยค่ะ
ใกล้ถึงเดือนแห่งวันแม่เหล่าสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบสี่ เลยขอเข้ามาดาวกระจายเช่นกัน เพื่อประชาสัมพันธ์การจำหน่ายดอกมะลิที่ผลิตโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย และหนุ่มอารมณ์ดีตั้มเดอะสตาร์ก็ได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเช่นกัน แถมงานนี้หนุ่มตั้มยังแอบบอกอีกว่าวันแม่ปีนี้เตรียมควงคุณแม่ไปชมภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าที่หนุ่มตั้มแสดงด้วยแน่นอนค่ะ
ดูข่าวจนจุใจแล้ว ก็ต้องตบท้ายให้ได้ยิ้มยิ้มกันต่อเลยอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เป็นคิวของสาวมั่นเซ็กซี่เวอร์เมพิชนาธที่เพิ่งประกาศทางใครทางมันกับสารวัตรโจ้
คือตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะมีแฟนใหม่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผู้ชายมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรผู้ชายมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ทางใครก็ทางมัน
ก็ตอบไม่ได้หรอกว่าอนาคตจะ return กับใครกับคนไหนหรือเปล่าหรือจะเป็นคนใหม่เลยฉะนั้นใครจะมาเป็นแฟนนี่คือเขาต้องดีเขาต้องมีดีค่ะเขาต้องมีดีค่ะ
แม่ไม่สวยไม่รอดแบบสาวเมย์ทำไม่ได้นะคะเนี่ย
หยดที่เสียให้กับเธอไปบอก
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เพราะมิ้งและดาวกระจายจะขยันหาข่าวบันเทิงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันตลอดตลอดสำหรับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากซักกะ และเครื่องประดับจาก Anything Air แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้